อาคาทิตุงทัตตวานาทาสิ อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
สัทธาทะนุง อาคาทิตุง ทัตตวา นาทาสิ อุมะอะปิดอะ อุมะอะปิดอะ อืออุ จดไปเลยบทนี้สำคัญมาก
อันนี้เป็นคาถาที่เราจะต้องท่องอยู่ตลอดเวลา
นะ ใช่
ท่องเสร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับหลวงปู่
จะไปไหนแล้วก็ท่องภาวนาไปเลยนะสัก3 ครั้งภาวนารูปหน้าที่สาก็ได้ ปืนยิงแล้วไม่ออกหรอก
ครับ
ออกลูกคากระบอกไม่ออก แน่นอน
ท่องเสร็จปั๊บก็เอามือลูบหน้าตัวเอง ลูบหน้าเสร็จปั๊บ
ก็
คาถานี้ก็เหมือนกับจะเข้ามาปกป้อง
อยู่สู่ในตัวเรานะ
อยู่ในตัวเรา ยิงไม่เข้าฟันไม่เข้าทำอะไรไม่ได้ อย่างนั้นเดี๋ยวขออีกหนึ่งคาถาครับเป็นคาถา
เมตตา
เมตตามหานิยมได้ไหมครับหลวงปู่
แล้วเราจะเอาไหมล่ะ
เอาด้วยครับหลวงปู่ครับอีกสักหนึ่งคาถาครับ
เราไปไหนมาไหนประสานงานติดต่อกับประชาชนหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีเมตตาให้ความสะดวกต่อเราเรียกว่าเมตตามหานิยม
ครับ นี่คือคาถาที่สองครับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทั่วประเทศตอนนี้คาถาที่สองคาถาเมตตามหานิยมจากหลวงปู่เสือดำเป็นคาถาที่ถ้าเกิดว่าใครท่องไว้แล้วจะทำให้ ตัวของเราเนี่ยนะฮะ
ค้าขาย
มีเสน่ห์ไปไหนคนรักคนชอบพูดจาคนก็หลงไหลคนเชื่อชื่นชอบ
ค้าขายก็ดีด้วย
ทำมาค้าขายขึ้น ยังไงครับเชิญเลยครับ
ญาติโยมจดเตรียมจดจำให้แม่นนะ อิทะคะมะ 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 อิทิเจ อิทิเจ อิทิเจตะโส ตะโส ตะโส คันหาหิ คันหาหิ ถามสา ถามสา สัทธาเทวะ สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง สานังพุทโธภควาติเอาไปเลย
โอ้โห
สิทธิให้ไปเลยประสิทธิให้เลยญาติโยมเจริญพรไปเลยบทนี้แน่นอน
แน่นอนไปไหนคนรักคนหลงทำมาค้าขึ้นเจรจา ว่ากล่าวอะไรดีหมดบวกหมด
นี่ ถ้าพิธีกรกลับไปแล้วท่องได้นะจะขอเงินคุณพ่อกับแม่มีเท่าไหร่ก็ให้
โอ้ได้นะหลวงปู่ฮะเดี๋ยว
ได้เลย
ต่อไปนี้ครับก่อนขึ้นรายการก่อนทำรายการทุกครั้งเดี๋ยวจะท่องคาถานี้ตลอดรูปหน้าด้วยไหมหลวงปู่
ได้ที่
รูปหน้าด้วยนะ
รูปหน้า เดี๋ยวหลวงปู่จะฟังเงินในย่ามให้
ขออนุญาตครับเห็นหลวงพ่อพกอยู่ตลอดนะครับเป็นไม้เท้าอันนี้นี่คืออะไรครับหลวงพ่อ